ขออนุญาตคุยกับลุงพลจะเข้าเนี่ย เอามุมนี้มุมนี้ครับ ว่าว่าไม่โมได้ว่า วันนี้ผมจะสัมภาษณ์และถามลุงพลแบบ ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ ก็ทายทายในว่าเบื้องหลังเนี่ยทายมึงทายเบื้องหลังเนี่ยโอ้หลายพะโลกูเห็นตั้งแต่อยู่ในข่าวโอ้ของจริงเป็นแนวดีตัวนี้
นี่เป็นหนึ่งครับหนึ่งในห้าครับ
นี่หนึ่งในห้าเลยเนี่ย
อยู่อยู่ฝั่งนู้นอีกสิบ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับมีกล้องยางน้ำกรดลายมันนี่
เป็นสามสิบ
เออ มันก็เป็นความเคยชินครับ
เป็นความเคยชินเหรอเนาะ
เพราะว่ามันก็มันก็อยู่ต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่า
น้ำพึ่งเรือพี่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ
ครับก็ในในส่วนในส่วนกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปกระบวนการนั้นก็ว่ากันไปเนาะอ่าก็เป็นกำลังใจทุกๆคนอยู่แล้วนะครับผมในฐานะผมก็เป็นคนสาธารณะคนหนึ่ง อ่าส่วนลุงพลก็มาเป็นคนสาธารณะคนหนึ่งวันนี้ลุงพลเดินทางมา เที่ยวนะครับมาให้กำลังใจกันมีโอกาสผมก็เป็นคนนับถือองค์ปู่ย่าพญานาคนะครับเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นมาแต่ดึกดำบรรพ์โบราณกาลความเชื่อของชาวอีสาน ทุ่งนาของผมก็มีองค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมาตั้งชูเห็นบางหันผมแนมไปเห็นองค์คุณยานะครับเนาะเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับมื่อนี้ที่ลุงพลกับป้าแตนอ่าป้าแตนคุณอ่าป้าแตนก็มานะครับอ่านะครับ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อย
เอาปากเนาะอ่า เห็นได้ทั่วทัศน์เห็นได้ในสื่อนะครับเห็นได้ในสื่อเห็นอยู่ตลอดเวลามื่อนี้ก็เห็นตัวจริงแล้วรูปล่อครับรูปล่อนะครับไปเจอกันได้
เข้าไปได้ใช่ไหมครับเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
มามาดิ
ครับ
หนูจะเดินไปไหนมานี่ มานี่แม่อยู่ข้างในนะ
ดู สัมภาษณ์ป้าแตนเลยป้าแตนไปไหนสัมภาษณ์ป้าแตนนะ ป้าแตนคุยโทรศัพท์อยู่เนาะป้าแตนเออสวัสดีครับนี่ป้าแตนเอออยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับหนึ่งพันห้าร้อยท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูกันสดๆนะครับ
จ่ายเงิน